อร่อยเลิศค่ะ
สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ พามาที่กินแล้วรวย by Chef Chang เป็นเมนูอาหารภูเก็ตยอดนิยม จัดลงกล่องพร้อมส่งความอร่อยกันถึงบ้านและออฟฟิศผัดหมี่ฮกเกี้ยนไข่หมก ข้าวหมูชาบูฮ้อง ข้าวคั่วไตปลาแห้งภูเก็ต และขอแนะนำเมนูที่เลื่องชื่อลือนามลูกชิ้นปลาภูเก็ตไส้กรอกปลาภูเก็ตที่ต้องใช้ปลากล้วยญี่ปุ่นทะเลภูเก็ตล้วน ไร้แป้งและสารใดๆ คุณหรีดการันตี เห็นจะไม่ชิมไม่ได้ ต้องตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะกำลังอินเทรนด์เลยเป็นที่นิยมมากๆกินแล้วรวย by Chef Chang ท่านแรกคุณนันนิชาเอกวณิชน้องแอนจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็เจ้าของร้านและเชฟนะคะคุณชางดำรงกิจการวงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟชางค่ะเล่าให้เราฟังหน่อยสิกินแล้วรวยเป็นยังไงจ๊ะ
ช้างเอาเมนูท้องถิ่นภูเก็ตนะครับมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะครับก็จะเป็นเมนูผัดหมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ตเส้นหมี่ฮกเกี้ยนสามารถดูดซอสได้เยอะกว่าเส้นปกติแล้วก็มีความเหนียวนุ่มนะครับใช้ลูกชิ้นปลาภูเก็ตแท้ๆนะครับก็จะตรงกับคอนเซปต์ที่ว่าคนรุ่นใหม่รักสุขภาพด้วยนะครับเพราะเป็นลูกชิ้นปลาภูเก็ตที่ไร้สาร
ค่ะ ค่ะ เส้นบะหมี่นะคะมันจะดูดซึมน้ำซอสเขาเก่งเรื่องซอสอยู่แล้วแต่เติมเข้าไปอีกลูกชิ้นปลาภูเก็ตใครๆก็รู้จักต่อจากเมนูของบะหมี่ฮกเกี้ยนสิจ๊ะ
เป็นเมนูหมูชาบูฮ้องจะใช้หมู3ชั้นสไลด์
หมูสามชั้นมันนุ่มๆอยู่แล้วถ้าทำเป็นมันจะหายไปแต่ถ้าไร้มันเลยไม่อร่อยนะคะน้องแอนของเราเป็นเจ้าของโรงงานอันดาลูกชิ้นปลาภูเก็ตอันลูกชิ้นปลาภูเก็ตที่แท้จริง อยู่ที่ไหนคะ
ภูเก็ตค่ะ ผลิตจากปลากล้วยญี่ปุ่น 100% นะคะ ซึ่งทางโรงงานนะคะ มีมากว่า 50 ปีแล้วค่ะ เป็นเจ้าแรกที่ทำให้รู้จักลูกชิ้นปลาภูเก็ตค่ะ จะมีเมนูลูกชิ้นปลาภูเก็ตลวกจิ้มนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ปลอดจากสารทุกประเภทค่ะ
เรายังมีไส้กรอกภูเก็ตอีก
ไส้กรอกปลาภูเก็ตไม่มีสารกลูเตน ไม่มีแป้งค่ะ แล้วก็ไม่ใส่สีค่ะ เป็นเนื้อปลาล้วนเช่นเดียวกันค่ะ
อันนี้อะไรจ๊ะ
ลูกชิ้นกุ้งค่ะ เราใช้กุ้งทะเลจากภูเก็ตเช่นกันค่ะ เป็นเมนูสำหรับทอดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้าวคั่วไตปลาแห้งค่ะ
จ้ะ
ใช้ข้าวสวยมาคลุกกับไตปลาแห้งภูเก็ตนะคะ แล้วก็คั่วบนกระทะค่ะ
กินแล้วรวย by Chef Chang สั่งยังไงจ๊ะ
สามารถสั่ง Delivery ได้ผ่าน Get Food Line Man แล้ว Grab Food นะครับ
ลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ตลาดอตก.ค่ะ ตลาดสามย่าน ตลาดเสรีมาร์เก็ต ห้างพาราไดซ์พาร์ค ในภูเก็ตนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านฮุนติ่มซำ สาขาถลางและสาขาสามกองค่ะ 0845505144 หรือ LINE แอดนะคะ @anda.fishball ค่ะ
สั่งได้เลยตอนนี้ไม่ว่าคุณจะ work from home หรือคุณไปออฟฟิศสามารถอร่อยได้ทุกที่ที่คุณอยู่วันนี้เลยต้องขอการันตีให้เป็นอร่อย เลิศนะจ๊ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญติดต่อได้ที่กินแล้วรวย by Chef Chang โทร 092-551-4862 062-846-2539 หรือสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน Get Grab Line Man ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านกินแล้วรวย by Chef Chang คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ